เนี่ยงานออโต้โชว์ที่ เขาจัดขึ้นที่ โลตัสอยุธยา ด้านหน้านะ มีงานของรถยนต์เยอะแยะหลายคันมาก เรามาสะดุดใจคันนี้แหละ มันนั่งได้สองคนเองนะ เป็นรถไฟฟ้า สี turquoise คันไม่โตมากนัก นั่งได้สองคนนั่นแหละ ข้างหน้าคนหนึ่งข้างหลังคนหนึ่ง เล็กนิดเดียว มาคันนี้นั่งได้หลายคนหน่อยเหมือนรถกอล์ฟเป็นรถไฟฟ้า ขยับมาอีกนิดนึง เป็นรถสามล้อ ส่วนคันนี้ใหญ่พอสมควรนะ เราชอบมากเพราะอะไร มันใหญ่ แต่ไปดูข้างหน้า มันเหมือนมอเตอร์ไซค์เลย มันมีสามล้อเหมือนมอเตอร์ไซค์และขับคร่อมเหมือนมอเตอร์ไซค์เลย ราคาก็เอาการอยู่ ชอบตรงที่มันบรรทุกได้เยอะนี่แหละ ก็ไปดูเอาไว้ ได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ดูไว้ก่อน ราคาก็พอจะสู้ไหวอยู่นะ แต่ต้องให้หมดหนี้ของบ้านก่อน ส่วนคันเล็กเนี่ย เราว่า มันเล็กไปนิดนึง แล้วก็ นั่งได้สองคน ก็ขับเหมือนมอเตอร์ไซค์แต่ไม่ได้คล่อมนะ เพราะว่ามันเป็น คล้ายๆกับ จักรยานยังไงก็ไม่รู้ เพราะข้างหน้าเนี่ยน่าจะนั่งได้สองคนแหละ ก็ราคาถูกกว่านิดหน่อย แต่ก็ อย่างว่าเลยนะ มันเล็กกว่ามันก็ต้องถูกกว่า ลองนั่งดูสักหน่อยเป็นไร ก็ลองดูแล้วมันน่าจะ พอได้อยู่นะ มันน่าจะนั่งได้สองคนเนี่ยแหละ แต่ถ้านั่งสองคน คนขับตรงกลางแล้วจะยังไง ก็คงช่างมันเถอะ ก็ดูดูเอาไว้ก่อน มีเงินเมื่อไหร่ก็ค่อยพูดกัน อันเนี้ยก็ขอโบชัวเข้ามา สนใจมากเลยไอ้คันสีเขียวเนี่ยแหละ เพราะว่ามันน่าจะใช้ได้ดี เวลามีนักท่องเที่ยวมาที่สวน และไปที่ต่างๆ ก็ประมาณ สิบถึงสิบสอง คนกำลังดีเลยนะ พาขับชมวนรอบๆวิสาหกิจชุมชนของเรา แล้วก็ไปกลุ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรของเรา มันน่าจะเหมาะดีนะ ราคาก็ไม่แพงจนเกินไป ไว้ค่อยว่ากัน ลอฟาร์ม